สวัสดีครับเกษตรต้อมนะครับ วันนี้ก็มาเพาะเมล็ดทานตะวันเป็นต้นอ่อนนะต้นอ่อนทานตะวันกับถาดประมาณนี้ นี่ซื้อถาดตัวนี้ก็ ตก 40 บาทนะสำหรับขายแบบขายปลีก ผมก็ซื้อมาสัก 4 ถาดเผื่อว่าถามว่าอยากจะทำกินเยอะๆอะไรเงี้ยครับ ก็ เมื่อวานได้ ซอสน้ำมันงาคั่วญี่ปุ่นนะ ของ QP 400เอ้ยไม่ใช่245 บาท ก็ เอามากินกับต้นอ่อนทานตะวันครับ เมื่อวานก็ลองเอาผัก คะน้าแคลใบหยิก ก็ ไปลองสับๆ แล้วก็ไปกินกับ ไอ้ซอสตัวนี้ดูเหมือนกันครับ ก็น่าจะตกสักสมมติว่ากินได้สัก 20 ครั้ง มันก็จะประมาณ 10 บาทเศษๆเนาะ สำหรับน้ำมันนะ ก็ถือว่าแพงอยู่นะ แต่ว่าผมว่ามันอร่อยกว่า ไอ้พวก ซอสสลัดทั่วๆไปอะครับ แล้วก็ ซอสสลัดทั่วๆไปนี่มันจะมีพวกแฟตเยอะนะ ก็ไม่เหมาะเท่าไหร่สำหรับ กิน จริงๆก็ กินพวก อย่างอื่นดีกว่าสำหรับน้ำสลัดนะ อ่ะ ก็เรามาพูดถึงตัวนี้ต่อ ผมก็หาวิธีว่า เอ๊ะ ขนาดไหนถึงจะเหมาะกับถาดไซส์นี้ ซึ่งผมเพาะบนกระดาษ เพาะบนทรายล้วนนะ ก็แค่ตักทรายมาให้เต็มแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม ตัวเมล็ดเนี่ย ผมใช้ 150 กรัม 120 ถึง 150 กรัมเนี่ย พอดีกับถาดตัวหนึ่ง ก็เกลี่ยๆเมล็ดให้มัน ทั่วๆ กระจายไปทั่วๆ อย่างเงี้ยครับ เสร็จปุ๊บ เมล็ดนี่ผมแช่น้ำไว้ค้างคืน คืนหนึ่งนะ อันนี้ เราเวลาเราทำเนี่ย เราจะต้องกดทิ้งไว้ ประมาณ 2 คืน 3 คืน ก็ 2 คืนแล้วกัน ก็ตั้งแต่ไม่รวมแช่น้ำนะ จากนั้นเราก็ปิดตัวนี้เอาไว้ครับ ปิดเพื่อที่ว่า มันจะได้ไม่แห้งนะ ถุงผมสั้นจัง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้ผมเปลี่ยนถุงใบใหม่นะ ตะกี้ถุงมันเล็กไป ก็พยายามคุมให้ มีขอบครับ ก็ไม่ได้อะไรสะอาดนักนะ ผมเวลาทำผมก็ลวกๆแบบนี้แหละ ก็จากนั้นก็ ใช้ถาดครับ ใช้ถาดปิดเอาไว้ เป็นการกดทับนะ กดทับ ใช้ถาดไซส์เดียวกันกับตัวข้างล่าง เสร็จปุ๊บ ก็เอาก้อนอิฐครับ ก้อนอิฐหนักๆถ่วงไว้ อุ๊ย <coughs> มือเดียวเนี่ยมันลำบากแท้ โอเค ถ่วงไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลย เรามารดน้ำทุกๆวันนะ วันละ2ครั้งเช้าเย็นเป็นอย่างน้อย ก็ รดน้ำชุ่มๆให้มันตกลงข้างล่างเลย เพราะต้นถาดตัวนี้มันจะมีรูอยู่แล้วนะ พอเราลดไปมันก็จะลงไปข้างล่าง แล้วการที่เราใส่ กระสอบแบบเนี้ย คลุมไว้เนี่ยขอบมันจะไม่แห้งครับ เราจะไม่ได้เสียของเปล่าๆไป เพราะคราวที่แล้วผมเคยลองละ ไม่ใส่ แล้วข้างๆมันก็แห้ง เม็ดมันก็ตาย เราก็ไม่ได้ผลผลิตที่ควรจะเป็นครับ หลังจากนั้น หลังจากที่เราทับไว้อย่างเงี้ย2วัน รดน้ำเช้าเย็นกลางวันด้วยก็ได้ เสร็จปุ๊บเราก็เอาออกเลย เอาออกเสร็จปุ๊บเราก็ใช้น้ำฉีดนะ ผมใช้น้ำแบบนี้นะ ฉีดได้ ฉีดอย่าแรงนะ เดี๋ยวต้นมันล้ม ก็ฉีดรดไปเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันครับ ประมาณ8วัน รวมกับที่ทับด้วย 8-10 วันนะครับ เราก็จะได้กินละ ต้นมัน ไม่ต้องย้ายนะ เอาแค่นี้แหละ อยู่ใต้ต้นไม้ บางคนเขาก็ย้ายไปย้ายมานะ ผมเป็นคนขี้เกียจ ก็หาวิธีง่ายๆแล้วกัน แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ work อยู่ เพราะผมลองแล้ว ลองหลายรอบแล้วด้วย แล้วก็แนะนำเลยนะว่า มันอร่อยมากสำหรับ ต้นอ่อนทานตะวันนะ ต้นทุนก็ถูกด้วย ตก มื้อหนึ่งเนี่ย อย่างเงี้ยประมาณ1ถาดเดี๋ยวจะได้ประมาณ ถ้าเขาขายกันประมาณ3ถุง ถุงละ20บาทก็60บาท แต่เวลาเรากินจริงๆอ่ะ เราอาจจะกินได้ถึง 4-5 มื้อเลยครับ ก็ต้นทุนอยู่ถูกมากๆเลย ถุงหนึ่งผมซื้อมา ถุงกิโล 70 บาท ก็ลองหารดูว่าเอาใช้ทีละถาด ถาดละ150กรัม เท่าไหร่ 6 5 30 7 ได้ 7-8 รอบอ่ะ 7-8 รอบอ่ะ รอบหนึ่งก็ถูกมากๆเลย ก็ลองเอาไปกินดูครับ ประโยชน์มันเยอะมากๆเลยนะ สำหรับพวกต้นอ่อนไมโครกรีนอะไรพวกเนี้ย ก็จะมีประโยชน์ที่สูงกว่าพวก ผักเต็มๆ แล้วก็กินได้เร็ว ไม่ต้องใส่ปุ๋ยด้วย อันนี้ผมใช้ทรายล้วนๆ ก็ปลูกได้สบายๆ ทุกอย่างปลูกได้ครับ ที่เป็นไมโครกรีนใช้ทรายล้วนได้ครับ เพราะว่าช่วงตอนแรกของต้นไม้เนี่ยเขาไม่ต้องการสารอาหารอะไรนะ มันมีครบอยู่แล้วใน เมล็ดของเขา เพราะฉะนั้นเวลากินก็ สบายใจ ไม่มี สารเคมีใดๆ แล้วก็ดูแลง่ายไม่ใส่ปุ๋ยด้วย โอเค วันนี้เยอะแล้วครับ สวัสดีครับ